สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นตัวขยายสัญญาณ Wi-Fi ในจุดที่สัญญาณ Wi-Fi อ่อนนะครับ สามารถใช้เป็นตัว repeater ได้ แล้วก็สามารถใช้เป็น access point ได้ access point ก็คือการลากสายแลนจากเราเตอร์แล้วก็มาต่อให้ตัวนี้ แล้วให้ตัวขยายสัญญาณตัวนี้ที่เป็น AC หนึ่งพันสองร้อย เนี่ย กระจายสัญญาณเป็น Wi-Fi ออกมาให้ใช้งานในจุดนั้นนะครับ ตัวนี้เป็น Mi WiFi Range Extender AC หนึ่งพันสองร้อย นะครับ หนึ่งพันสองร้อย หมายความว่าความเร็วรวมนะ ก็คือความเร็วในการส่งสัญญาณความถี่ ห้า กิก บวกความเร็วในการส่งสัญญาณความถี่ สองจุดสี่ กิก รวมกันก็จะประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ตัวนี้นะครับ เขาจะช่วยในการลดพื้นที่ที่เป็นจุดบอดสัญญาณตัวนี้นะครับ แล้วก็สามารถติดตั้งได้ง่าย นี่คือคุณสมบัติของตัวนี้ เป็นที่นิยมพอสมควรนะครับ จะราคาสูงหน่อย แต่ก็สามารถปล่อยสัญญาณ ห้าจี ได้ สองจุดสี่จี ได้นะครับ ก็น่าจะทำให้มือถือเชื่อมได้เร็วขึ้นในกรณีที่คลื่น สองจุดสี่ มันชนกันเยอะนะครับ ด้านข้างนี่เป็นฟังก์ชันโดยรวมของเขา ตัวแรกก็คือเป็น Dual Band สามารถจ่ายได้ สอง คลื่น สามารถเชื่อมพอร์ตแลนได้ แล้วก็มีเสาสัญญาณภายนอก สอง เสาทำให้ส่งสัญญาณได้แรงขึ้นไกลขึ้นนะครับ แล้วก็ Smart Link ก็คือสามารถเชื่อมต่อกับเราเตอร์หลายๆยี่ห้อได้เลยนะครับ แล้วถัดมาเป็นเรื่องของ เอ พี Mode สามารถลากสายแลนแล้วไปเสียบตัวนี้กระจายสัญญาณได้ แล้วก็ Easy to use นะครับ ด้านหลังก็เป็นสเปค ตัวนี้เป็นรุ่น อาร์ ซี โฟร์ นี่นะครับ แล้วก็สามารถที่จะปล่อยสัญญาณ สองจุดสี่ กิกก็ได้ ห้า กิกก็ได้ ตัวนี้จะเป็นความเร็วรวม หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นี่แหละครับ หนึ่งพันสองร้อย มาจากค่านี้นะครับ อื่นๆก็เป็นสเปคของเขามาดูด้านในครับ ด้านในจะเป็นตัวสีดำนะ สำหรับตัวนี้ก็หลายๆคนบอกว่าสัญญาณแรงดี ใช้แล้วอินเทอร์เน็ตนิ่งนะครับ ผมก็เลยอยากจะเอามาเพิ่มบ้าง ถือว่าเอามารีวิวนี่แหละครับ ก่อนหน้านี้ผมก็รีวิวยี่ห้อ ที พี Link ไปเป็นราคาถูกประมาณ สี่ร้อย กว่าบาท แต่ตัวนี้ก็ประมาณ หกร้อย กว่าบาทนะครับ ถือว่าราคาต่างกันนิดหน่อยเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยได้ขึ้น ห้า กิกมาด้วย จุดที่เป็น smart home sensor อะไรพวกนี้ผมก็ใช้ขึ้น สองจุดสี่ เป็นหลักนะครับ ใช้ ที พี Link แต่จุดที่มีคอมพิวเตอร์มีมือถือก็จะใช้ตัวนี้เป็น Xiaomi นะครับ ของแท้นะนี่ครับสัญลักษณ์นี้มีจะมีไฟอยู่ สอง จุดนะครับ เป็นไฟ Signal ไฟสัญญาณ แล้วก็เป็นไฟ System ก็คือไฟสถานะนะครับ ตัวนี้เป็น ดับเบิลยู พี เอส เราสามารถกดตัว ดับเบิลยู พี เอส ที่เราเตอร์ได้ แล้วก็รอสักพักหนึ่ง แล้วก็มากด ดับเบิลยู พี เอส ที่นี่เขาจะคุยกัน เป็นการ repeat สัญญาณ ก็คือเรียกว่า repeater นะครับ ลักษณะก็ค่อนข้างดูสวยโดดเด่นสีดำใช้ง่ายนะครับ ระบายอากาศได้ดี ตรงนี้เป็นช่องระบายอากาศหมดเลย รอบด้าน ตรงนี้เสียบสายแลนได้ครับ เป็นปลั๊กขากลมนะ สามารถที่จะเสียบกับปลั๊กไถขอแน่นๆหน่อยนะครับ ปกติแล้วผมใช้ปลั๊กยี่ห้อแรนดี้ก็จะแน่นดี หรือไม่ก็คุณหาขามาสวมให้แล้วก็เป็นตัวที่มันกระชับหน่อย มันก็จะแน่นดีเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ขากลมเล็กแบบนี้ไม่มีปัญหาแล้วนะครับ ถามว่ามอกไทยไหมก็มอกไทยนะ แต่มอกไทยเนี่ยเขาจะระบุด้วยว่าขาต้องใหญ่กว่านี้นะครับ แต่ตัวนี้มันขาเล็กไปหน่อย ขาค่อนข้างเล็กแบบนี้น่าจะทำให้มันหลวมง่าย ตัวนี้มันเหมือนขาเกาหลีครับ มันยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ถือว่าไม่เป็นประเด็นสำหรับผมนะ ถัดมาในส่วนของด้านหลังครับ ตรงนี้ ด้านหลังเป็นรุ่น เราก็สามารถเสียบไฟบ้านของเมืองไทยได้เลยนะครับ Xiaomi Communication ก็คือผู้ผลิตนะครับ Address แล้วก็อื่นๆ ก็จะมีชื่อ Wi-Fi นะครับ เขามีคู่มือมาให้ คู่มือค่อนข้างละเอียดดีนะครับ แล้วก็สามารถที่จะอ่านได้ง่ายเข้าใจง่ายนะครับสำหรับคู่มือวิธีการตั้งค่าภาษาอังกฤษนะครับ เขาบอกว่า power on จากนั้นมีการเชื่อมต่อได้ สอง แบบก็คือเชื่อมต่อกับแอป Mi Home นะครับ หรือการเชื่อมต่อแบบ ดับเบิลยู พี เอส ก็คือกดที่เราเตอร์หลักแล้วก็มากดที่ Xiaomi เพื่อเชื่อมต่อนะครับ ผมจะใช้วิธีเชื่อมต่อผ่านแอป Mi Home นะครับ ผมชอบใช้แอป Mi Home สามารถที่จะเข้าไปตั้งค่าตรงนั้นได้เลย ผมมี repeater เดิมอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นชื่อ Wi-Fi ตามนี้ เดี๋ยวเรามาตั้งค่ากัน แล้วก็ดูว่าสามารถตั้งค่า Wi-Fi เองได้หรือเปล่า แล้วก็ทดสอบสัญญาณว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมตั้งใจจะเอามาใช้ในบ้านนี่แหละ ก็เลยสั่งซื้อมา ตัวนี้ก็ยังไม่เคยใช้นะครับ ถ้าเกิดดีเนี่ย เดี๋ยวจะคอมเมนต์บอกต่อ แล้วก็สรุปในรีวิวท้ายรีวิวนะครับ ขั้นตอนในการเชื่อมต่อตัวขยายสัญญาณ Wi-Fi Xiaomi ตัวนี้เป็นรุ่น Mi WiFi Range Extender เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย ก็เริ่มต้นด้วยการใช้มือถือครับ จริงๆเขามี สอง แบบนะ สามารถที่จะกดปุ่ม ดับเบิลยู พี เอส เชื่อมกันกับเราเตอร์หลักได้เลยนะครับ แต่ผมจะเพิ่มเข้าแอป Mi Home ด้วย จะได้ตั้งค่าแล้วก็สามารถเข้าไปเช็คฟังก์ชันได้ ก็เริ่มด้วยการเสียบปลั๊กครับ ผมก็จะเสียบไฟขึ้นมาเลยนะครับ จะให้เห็นทีละ step ก็จะมีไฟ System ขึ้นมาเป็นสีส้มนะครับกำลังบูตอยู่ จะมีไฟ Signal ตัวนี้เป็นไฟสัญญาณ Wi-Fi จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็ปล่อยเขาไว้แบบนี้ จริงๆแล้วผมจะเสียบสายแลนทำเป็น Access Point ต่อสายแลนมาจากเราเตอร์บ้าน แล้วก็มาให้มี่ตัวนี้เป็นตัวปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ให้ใช้ณบริเวณที่สัญญาณอ่อนนะครับ มาดูกันว่าการตั้งค่าภายในแอปจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ปล่อยให้เขาทำงานไปก่อนนะครับ ตามคู่มือเขาบอกว่าใช้แอป Mi Home เดี๋ยวเราเปิดแอป Mi Home เพื่อเชื่อมต่อครับ ตัวนี้เป็นแอป Mi Home นะครับ ผมมีอุปกรณ์อยู่ชุดหนึ่ง ก่อนหน้านี้ใช้ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่บางตัวก็เปลี่ยนไปเป็น smart home ยี่ห้ออื่น เป็น smart plug ยี่ห้ออื่นบ้างนะครับ รวมทั้งหลอดไฟด้วย หลังจากนั้นก็ให้คุณกดเพิ่มอุปกรณ์ครับ เลื่อนลงมาด้านล่าง มาที่ส่วนที่เป็น WiFi Router นะครับ ตัวนี้เครื่องขยาย Wi-Fi รุ่นที่ผมซื้อมาจะเป็นรุ่นที่ยาวๆทรงสูงตัวนี้สังเกตดูนะครับ ก็จะเป็นตัวขยายสัญญาณ Wi-Fi ที่ชื่อตรงเป๊ะเลย Mi เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย นะครับ หลังจากนั้นกดถัดไป เขาให้รีเซ็ตครับ ผมรีเซ็ตไปแล้วไฟขึ้นมากระพริบแล้วนะครับ รีเซ็ตเสร็จแล้ว หลังจากนั้นก็เลือก Wi-Fi ใส่รหัสถัดไป เข้าไปเลือก Wi-Fi ให้มือถือเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ปล่อยออกมาจากอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ โอเค มาแล้วตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Xiaomi Repeater เอ็ม ซี ศูนย์ สี่ รุ่นที่ตัวอุปกรณ์สีดำด้านทางขวาปล่อยออกมาก็เชื่อมต่อครับ มือถือก็จะวิ่งไปคุยกับอุปกรณ์ตัวนี้ กลับมาที่แอป Mi Home ครับ เขาก็จะคุยกันแล้วพยายามเพิ่มอุปกรณ์ตัวนี้เข้ามาในระบบ Mi Home Login ของผมนะครับ รอจนไฟเขาเปลี่ยนสีเป็นสีฟ้าทั้งคู่นะครับ รอสักครู่ ตอนนี้ก็กำลังเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ผมเลือกไปก็คือ MacMan ยี่สิบสี่ นะครับ เหมือนไม่เจอ เอาใหม่ครับ ไปยังการตั้งค่า ดูเหมือนไม่ได้ครับ เขากลับมาที่ Wi-Fi ตัวนี้ เหมือน Wi-Fi หลุดครับ เอาใหม่เพราะว่าเราอาจจะปล่อยเวลานานไปนะครับ รีเซ็ตอีกรอบหนึ่งโอเค รีเซ็ตให้เป็นไฟสีส้มสักครู่ครับ อ้าว จริงๆได้แล้วนะครับ เนี่ยมาแล้ว จริงๆได้แล้วนะครับ เขามาแล้ว MacMan ยี่สิบสี่ plus ดูเหมือนว่าระบบมันช้า เอาใหม่ครับ เราจะรีเซ็ตตัวนี้นะครับ เหมือนทำให้ดูอีกรอบหนึ่ง ก็คือรีเซ็ตตัว Mi Repeater เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย ก่อน ไฟจะขึ้นเป็นสีส้มนะครับ เรากลับไปที่แอป Mi Home เขาเชื่อมต่อไม่ได้ก็ยกเลิกก่อนนะครับ เราทำใหม่อีกรอบหนึ่ง โอเค มาแล้วกดเครื่องหมายบวกครับ เพิ่มอุปกรณ์ เลื่อนลงไปหาเราเตอร์นะครับ เลือกรุ่นนี้ ชื่อตรงนะครับ หลังจากนั้นก็ถัดไป ผมรีเซ็ตแล้ว ถัดไป แล้วก็ถัดไป ไปเลือก Wi-Fi ที่ปล่อยออกมาถูกต้อง รอเครื่องหมายถูกครับ โอเค กลับที่แอป Mi Home ครับ เขาก็จะเริ่มเชื่อมต่อโอเค มีเหตุผลด้วยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ถ้าเขาเข้ามาถูกก็โอเคครับ เดี๋ยวอุปกรณ์จะเข้ามาเองนะครับ อ่า ตอนนี้สังเกตดูไฟครับ ไฟขึ้นมาแล้ว ยังไม่เป็นไรครับ ออกไปดูก่อนว่าอุปกรณ์มาหรือยัง อ่า มาแล้ว ดูเหมือนเขาจะงงๆหน่อยนะครับ เนี่ยเขาเชื่อมต่อเน็ตได้แล้วออกได้แล้วนะครับ สังเกตดูไฟสีน้ำเงิน สองตัวนี้ติดพร้อมกันแสดงว่าสัญญาณสัญญาณปล่อยได้ แล้วก็ไฟสถานะก็โอเค เชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ ไม่มีการกำหนดห้อง อ่า เราไป edit นะ เขาโผล่ขึ้นมาแล้ว ก็โอเค ยอมรับดำเนินการต่อนะครับ สังเกตดูออกเน็ตได้สัญญาณสตรองไฟสีเขียวนะครับ เนี่ยเขาก็มีให้ตั้งค่าตามนี้นะครับ ตอนนี้เราไม่ต้องยุ่งกับตัวขยายสัญญาณ Wi-Fi แล้วนะครับ ผมก็จะปล่อยเอาไว้ตรงนี้ หลังจากนั้นมาดูการตั้งค่าในมือถือครับ การตั้งค่าตรงนี้ ชื่ออุปกรณ์ ตำแหน่งที่ตั้งนะครับ เชื่อมกับเราเตอร์ตัวไหน ตำแหน่งที่ตั้ง ห้องนั่งเล่นครับ โอเค อ่า โอเค จะได้ครบถ้วนนะครับ อื่นๆ ตำแหน่งที่ตั้งโอเคแล้ว แชร์อุปกรณ์ไหม อัปเดตเฟิร์มแวร์หรือเปล่า เฟิร์มแวร์ล่าสุดแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของความช่วยเหลืออื่นๆ การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ เวอร์ชัน ปลั๊กอิน ตั้งค่าความปลอดภัย อะไรพวกนี้ก็ ผมว่าอาจจะไม่ต้องตั้งก็ได้ครับ ตั้งรหัสผ่าน อ่า โอเค ตรงนี้ก็ลองมาดูนะครับ การตั้งค่าในโปรไฟล์ การตั้งค่าความปลอดภัยอะไรพวกนี้ จริงๆ เป็นกรณีตั้งค่าสำหรับการเข้ามาช่องทางอื่นนะครับ ข้อมูลเครือข่าย จะเป็นชื่อ แม็กแมน ยี่สิบสี่ ตามนี้ นี่เป็น ไอ พี ของเขานะครับ เป็นข้อมูล เพิ่มไปยังหน้าจอหลัก อ่า โอเค ตัวนี้ก็เพิ่มไปยังมือถือนะครับ ไม่ต้องเพิ่มนะ อื่นๆข้ามไปก่อนนะครับ แสดงบนหน้าจอ Mi Home โอเค อันนี้แสดงอยู่แล้ว ส่วน Setting เรามาดูกันครับว่าอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อมีอะไรบ้าง อ่า ตอนนี้ยังไม่มีอุปกรณ์เชื่อมต่อนะ ตอนนี้เป็นจำนวน Client นะครับ ส่วน Wi-Fi สองจุดสี่ จะเป็นชื่อนี้ เขาตั้งให้เอง เราสามารถที่จะเปลี่ยนรหัสผ่านได้ อันนี้เป็นรหัสผ่านที่ผมใส่ไปตั้งแต่ตอนเชื่อมต่อนะครับ คุณสามารถตั้งค่าตรงนี้เองได้ เพราะว่าตอนนี้อุปกรณ์เชื่อมต่อขึ้นคลาวด์แล้ว เขาจะไม่ได้ direct คุยกันแล้ว เขาจะคุยกันผ่านคลาวด์นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้สายแลนเป็น เอ พี Mode ก็คือผมจะใช้ตัวนี้นะครับ การเปลี่ยนเป็น เอ พี Mode เราจะใช้สายแลนเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ตัวนี้ เพื่อให้อุปกรณ์ออกเน็ตโดยการผ่านเราเตอร์ไม่ได้ไปผ่านตัว MaxMan ยี่สิบสี่ แล้วนะครับ ก็เสียบสายแลนไปแบบนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้น ผมก็จะเปลี่ยนตัว เอ พี Mode เขามีไฟให้ปิด Indicator ตัวนี้ด้วยนะครับ ไฟตัวนี้ให้ปิดสัญลักษณ์ไฟส่องสว่างนะครับ Switch to เอ พี Mode เหมือนจะช้านิดนึงนะ ผมปิดแล้วเปิดใหม่เขายังตอบสนองช้านะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร ดูเหมือนเขากำลัง process อยู่ เอ พี Mode ครับ ผมจะ switch เป็น เอ พี Mode นะ โอเคนะครับ รอสักครู่ ผมรู้สึกว่าผมปิดไปแล้วเขายังไม่เปิดนะ อ่า ตัวนี้นะครับ สังเกตดูไฟยังไม่พร้อม อ่า มาละ ไฟสีน้ำเงินขึ้นทั้งคู่นะครับ ถือว่าพร้อมแล้วก็ในแอปบอกว่าสัญญาณ strong นะครับ Signal source ก็คือมาจากสายแลนตัวนี้ก็คือ Y เขามีเขียนเอาไว้ตรงนี้ว่าเป็น Signal source ก็คือสัญญาณมาทางสายแลนแล้วก็สัญญาณที่ปล่อยออกมา strong นะครับ ยังไม่มีการเชื่อมต่อ ถ้าต้องการตั้งค่า Wi-Fi แล้วก็รหัส Wi-Fi ใหม่ให้เข้ามาที่ตัวลูกศรตัวนี้นะครับ คุณก็จะสามารถเข้ามาตั้งค่าชื่อ Wi-Fi ได้ ผมจะตั้งเป็น Wi-Fi สองจุดสี่ นี้เป็น MaxMan สอง รหัสเดิมนะครับ ให้ Encrypt Method เป็น Hybrid Encrypt หรือ ดับเบิลยู พี เอ ผมใช้ ดับเบิลยู พี เอ หรือ ดับเบิลยู พี เอ สอง นะครับ โอเค แล้วก็ตัวถัดมาที่เป็น Wi-Fi ห้า ผมเป็น Wi-Fi ที่เป็น MaxMan ห้า นะครับ อ่า ผมจะเอามาแทนของเดิม กดโอเค รอสักครู่ ตอนนี้อุปกรณ์ก็น่าจะกำลัง apply ค่าใหม่อยู่นะครับ อ่า มีการดูเหมือนจะ reboot ครับ อุปกรณ์ยังไม่ออนไลน์นะครับ โอเค มาแล้วเป็น MaxMan สอง และ MaxMan ห้า นะครับ สามารถเชื่อมต่อปกติแล้ว ซึ่งผมก็จะสามารถนำไปเสียบแทนตัวขยายสัญญาณ Wi-Fi หรือ Access Point เดิมได้แล้วนะครับ เป็นวิธีการเชื่อมต่อถ้าเกิดว่าคุณต้องการเอาไปเป็นโหมด Repeater เนี่ย คุณก็สามารถกลับไปเป็นโหมดเดิมได้นะครับ เป็น เอ พี Mode ตัวนี้ ลองดูก่อนนะครับว่าเขาเป็นโหมดอะไรอยู่ จริงๆผมเปลี่ยนโหมดแล้วนะ เขาควรจะเปลี่ยนโหมดนะครับ ดูเหมือนว่าตอนนี้อุปกรณ์ยังไม่ออนไลน์นะ ตอนนี้อุปกรณ์กลับมาออนไลน์แล้วนะครับ ก็จะได้ชื่อใหม่เป็น MaxMan สอง และ MaxMan ห้า นะครับ เดี๋ยวรอดูว่าจะมีอุปกรณ์ที่เป็น Smart Home วิ่งมาเกาะหรือเปล่า ถ้าเกิดคุณต้องการเปลี่ยนโหมดกลับไปเป็นแบบ Repeater หรือ Amplifier Mode ก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็โอเคไป ก็จะไปเป็นโหมดแรก ซึ่งไม่ต้องใช้สายแลนนะครับ สามารถที่จะโยกย้ายไปตรงไหนก็ได้ เสียบปลั๊กก็ใช้งานได้เลย ก็จะมี Wi-Fi Repeater เพื่อปล่อยสัญญาณออกมาในบริเวณที่สัญญาณอ่อนนะครับ ก็ถือว่าโอเค สามารถที่จะเอาตัวมี่มาแทนได้ คงต้องทดสอบสัญญาณครับว่าสัญญาณจะเป็นยังไงนะครับ ผมเชื่อมต่อ Wi-Fi MaxMan ห้า นะครับ เพื่อที่จะดูว่า speed ของตัวนี้เป็นยังไงบ้าง MaxMan ห้า ถูกปล่อยออกจาก Xiaomi Extender เรียบร้อยแล้วนะครับ มาทดสอบ speed ครับ สังเกตดูทุกอย่างเร็วหมดเลยนะครับ เขาอยู่ใกล้ๆ โอเค ถือว่าเต็ม speed ครับ speed ที่อินเทอร์เน็ตผมมีก็คือประมาณ หกสิบห้า เมกะบิต per sec นะครับ เขาก็ดึงเต็มๆผ่านสายแลนมาจากเราเตอร์เลย ถือว่าโอเคมากครับ ใช้งานได้ดี ดาวน์โหลดเร็ว ก็ประมาณนี้แหละครับ นี่คือดาวน์โหลดสุดแล้วนะครับ ทดสอบเชื่อมต่อ Wi-Fi สองจุดสี่ ครับ MaxMan สอง ทำตัวเหมือนเป็นอุปกรณ์ Smart Home นะครับ หรือไม่ก็เป็นพวก Smart Switch แต่ผมก็จะเจอว่า Wi-Fi แถวนี้มันชนกันเยอะนะครับ เดี๋ยวลองทดสอบดูว่าจะได้ความเร็วเหลือเท่าไหร่นะครับ ปกติได้อยู่ประมาณไม่เกิน สาม เมกะบิต per sec ครับ เพราะว่าการชนกันมหึมามากนะครับ ลองทดสอบกับ Wi-Fi ขึ้น สองจุดสี่ โอ้ เร็วดี โอเคมากๆเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตัวเนี้ยเขาพยายามที่จะส่งสัญญาณได้แรงหรือเปล่า จริงๆ Wi-Fi สองจุดสี่ ไม่เคยสูงขนาดนี้นะครับ เขาทำงานได้ดีนะ รู้สึกว่าโอเคเลยชอบมากๆนะครับ Wi-Fi สองจุดสี่ แล้วสามารถที่จะคุยกันได้ขนาดนี้ ผมสงสัยว่าเขาอาจจะอยู่ใกล้นะ ผมอาจจะลองถอยไปอีกสักนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบกันอีกทีนึง โอเค ลองขยับมาที่ระยะห่างประมาณ ห้า เมตร มาดูว่า speed จะเหลือเท่าไหร่กับคลื่น สองจุดสี่ นะครับ โอ้ ก็เหลือประมาณนี้ ถือว่าน้อยลงเยอะครับ เพราะว่าสัญญาณมันกวนกันเยอะนะครับ เหลือขนาดนี้ก็อุปกรณ์ smart home สามารถส่งสัญญาณได้รับสัญญาณได้ควบคุมได้ก็โอเคแล้วนะครับ ถือว่ารอดนะครับ สลับมาเป็นสัญญาณ ห้า กิกในระยะเดียวกันนะครับสัญญาณ ห้า กิกก็ได้เท่าเดิมนะครับ เกือบเกือบเต็ม หกสิบสี่ หกสิบห้า ก็คือเต็มครับ เนื่องจากว่าสัญญาณ ห้า กิกทำงานได้ดีในระยะนี้ โอเคเลยถือว่าเยี่ยมครับ ตัว Xiaomi WiFi Extender รุ่นนี้สามารถที่จะปล่อย Wi-Fi ห้า กิกก็สามารถหลบการชนกันของคลื่น สองจุดสี่ ได้ดี หลังจากที่ทดสอบแล้วก็ลองใช้งานหลายๆจุดนะครับ ก็ถือว่า Xiaomi WiFi Extender รุ่น เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย ทำงานได้ดีครับ ยืนยันถ้าเกิดใครที่มีงบพอที่จะซื้อรุ่นนี้ก็ข้ามมาเล่นรุ่นนี้ก็น่าจะดีกว่านะครับ เพราะว่าเราสามารถที่จะได้ Wi-Fi คลื่น ห้า กิกด้วย Wi-Fi คลื่น สองจุดสี่ มันชนกันเยอะนะครับ หลายๆท่านก็น่าจะเจออยู่แล้ว แนะนำว่าทุกวันนี้ให้เล่น Wi-Fi ห้า กิกกับมือถือและโน้ตบุ๊กดีกว่านะครับ ก็เอามารีวิวให้ชมทดสอบชมประมาณนี้ ถ้าในที่มีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลย หรือติดตรงไหนก็คอมเมนต์เอาไว้ได้ เดี๋ยวผมจะทดสอบแล้วมาตอบให้ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ